เล่าไปเรื่อยวันนี้ เราจะพูดถึงบางสิ่งที่คนทั้งโลกรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็น ใช่ค่ะเรากำลังพูดถึง ผี ผีมีจริงไหม ทำไมทุกวัฒนธรรมถึงมีเรื่องผี และถ้าไม่มีจริง ทำไมเรายังกลัวอยู่ดี ผีหรือวิญญาณคือความเชื่อว่าหลังความตาย จิตหรือพลังงานของมนุษย์บางคนยังอยู่ในโลกนี้ ผีมาในรูปแบบวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน สิ่งที่ต้องการสื่อสาร หรือแม้แต่บางสิ่งที่หลงเหลือจากความรู้สึกของคนตาย ในบางวัฒนธรรม ผีอาจไม่ได้น่ากลัวเสมอไป อย่างในญี่ปุ่นมีทั้งผีดีและผีร้าย ส่วนในไทยก็อย่างที่รู้กัน เราโตมากับเรื่องผี คำถามคือทำไมคนทั่วโลกถึงมีผีเป็นของตัวเอง ความเชื่อเรื่องผีของแต่ละประเทศ ก็แตกต่างกัน หรืออาจมีความคล้ายคลึงกันในบางอย่าง อย่างของไทยมีทั้งผีไตโหง ผีเปรต ผีบ้านผีเรือน ผีกระสือ ผีกระหัง ผีมักจะวนเวียนอยู่ในสถานที่ที่มีความอาฆาตรุนแรง อย่างคนที่ตายแบบไม่สงบ ความเชื่อผูกโยงกับศาสนาและพิธีกรรม เช่น การสะกดวิญญาณ การทำบุญอุทิศส่วนกุศล อย่างของประเทศจีนก็เชื่อเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษ มีความเชื่อว่าผียังต้องการบางอย่างอยู่ เช่นการเซ่นไหว้ แล้วก็มีเทศกาลสารทจีนเพื่อเลี้ยงผี ฝั่งตะวันตก ผีมักมาในรูปแบบของวิญญาณหลอกหลอน มีแนวคิดเรื่องบ้านผีสิง และกิจกรรมเหนือธรรมชาติด้วย บางคนเชื่อว่าสามารถจับผีได้ด้วยอุปกรณ์ ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผีมีอยู่จริง แต่มีคำอธิบายทางจิตวิทยา หลอนจากความเครียด ความกลัวหรือการขาดนอน สมองมนุษย์มีแนวโน้มจะสร้างเรื่อง ให้เหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ดูสมเหตุสมผลขึ้น บางครั้งผีอาจเป็นเพียงเสียงหรือเงาที่สมองแปลความผิด แต่ในทางกลับกันก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าผีไม่มีอยู่จริงเช่นกัน แล้วทำไมคนยังเชื่อเรื่องผีอยู่ ความเชื่อเรื่องผีอาจไม่ใช่แค่เรื่องความกลัว แต่มันเกี่ยวกับความหวัง การยึดโยงทางอารมณ์ บางคนอยากรู้ว่าคนที่เรารักยังอยู่ไหม บางคนรู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ หรือบางคนกลัวกรรมตามความเชื่อทางศาสนา เพราะงั้นผีจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่มนุษย์ไม่เข้าใจและไม่อยากสูญเสีย ผีอาจไม่มีอยู่จริงในความหมายทางกายภาพ แต่ในใจของมนุษย์ ผีอาจจะมีอยู่จริงเสมอ บางครั้งมันคือบาดแผลจากอดีต บางครั้งคือคนที่เรารัก บางครั้งคือสิ่งที่เรายังไม่ยอมปล่อยวาง เพราะฉะนั้นคำถามว่าผีมีจริงไหม อาจไม่สำคัญเท่ากับคำถามว่า ถ้ามีเราพร้อมจะฟังสิ่งที่เขาต้องการจะบอกไหม ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ลี้ลับ หรือเรื่องผีที่คุณเองก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ของเรานะคะ ตอนหน้าเราจะมาเล่าเรื่องอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ